สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ เจ แอนด์ เอ Channel นะคะ ยู เอส เอ ค่ะ อันขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ อันพวกเจ้าสบายดีบ่ข่อยก็สบายดีค่ะ ข่อยก็เก็บบ้านนี่ค่ะพี่น้องเฮ็ดความสะอาดบ่แม่นหยังดอก อันพ่อสามีกับอันแม่ยะกับเมียเราสิมาฮอดแล้ว อันข่อยก็เลยงุ่มเคลียร์อันหม้อง งานข่อยอยู่นี่นะที่เป็นพวกงานหยิบหั้นนะ อัน ลมแฮงแฮงพี่น้องมื้อนี้ เงิดหลาย ลมแบบ บ่มีมื้อนี้ล่ะลมแฮงค่ะคุมื้อบ่มีลมใด หลังบ้านข่อยน่ะงาไม้หักเต็มเลยตอนนี้ มันมันตกลงมาตั้งแต่ต้นสูงๆอะแหมพี่น้อง เออ อัน นี่ก็เก็บใกล้สิแล้วแล้วล่ะค่ะ เฮ็ดตั้งแต่ตื่นขึ้นอยู่ แล่นจนขาลอย อัน ฟ้าวเคลียร์งานให้มันแล้วน่ะบ่แม่นหยังดอก ลูกก็อัน อย่าลืมเจเดนไปโรงเรียนอยู่นี่ อัน ข่อยก็บ่ได้ขึ้นไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อันข่อยยาก ตอนแรกข่อยคิดว่าเลาสิมาฮอดมื้ออื่นที่ไหนได้เลาสิมาฮอดตอนสี่ห้าโมงแลงนี่ล่ะค่ะข่อยก็เลยฟ้าว อัน เสียเวลานำการหาผ้าขนหนูพี่น้องเอ้ยอันข่อยซื้อผ้าขนหนูมาหกผืน ข่อยยังหาบ่พ้ออยู่ตอนนี้ว่าข่อยเอาไปเก็บไว้ไสพี่น้องข่อยสิเอามาซักหั้นนะบ่แม่นหยังดอก ตอนนี้ข่อยก็เลยอุกอั่งอยู่ว่าอัน หาผ้าขนหนูบ่เจอพี่น้องซื้อมาหกผืน อุกอั่งหลายหาสองมื้อแล้วมื้อนี้มื้อที่สามก็ยังบ่เห็น รื้อทุกสิ่งทุกอย่างรื้อของกระจุยกระจายรื้อหาน่ะรื้อหาผ้าขนหนูน่ะ เสียเวลามานั่งพับผ้ากลับอีกโอ๊ย ข่อยก็เลยบ่รู้สงสัยสิได้ซื้อใหม่อีกแล้ว หาบ่พ้อพี่น้องจักสิไปหาอยู่ไสบัดนี้ ข่อยก็จื่อบ่ได้ว่าข่อยเก็บไว้ไส อันอัน คาร์ซีทลูกข่อยแหมอันกับรถเข็นน่ะผัวก็ว่าสิลงขายอยู่ แต่ว่ามันหาเบาะเด็กน้อยแรกเกิดน่ะบ่เจอพี่น้อง อันนั้นข่อยก็เก็บคักเก็บแน่เก็บดีหลาย เก็บจนหาบ่เจอตอนนี้เป็นปีแล้วข่อยยังบ่รู้ว่าข่อยเก็บไว้ไสอยู่ สรุปแล้วก็ยังบ่ทันได้ขายเพราะว่าอันข่อยหาเบาะเด็กน้อยบ่ทันเจอนะมันสิเป็นคาร์ซีทแม่นบ่แล้วมันก็สิเป็นแบบเบาะเด็กน้อยที่ว่าอันแรกเกิดนะ หั้นก็บ่ทันหาบ่พ้อพี่น้องตอนตอนแรกข้อยเห็นอยู่ข้อยก็เก็บไว้หม้องเก่าหั้นล่ะ ข้อยว่าเดี๋ยวสิสิขายคาร์ซีทแล้วจั่งอั่นมาเอาบัดนี้ข้อยลืมบัดนี้ว่าข้อยเก็บไว้ไสหาบ่พ้ออีก เก็บของนี่หาบ่เจอพี่น้องของมันหลาย หลายแรง แบบเอาเข้ากล่องเบิดเอาเข้าตู้เอาเข้าสารมันก็เลย อันเป็นยุ่งๆยากๆบัดนี้ข้อยมาเฮ็ดคุณยูนำนี่ล่ะข้อยก็เลยอันมันแฮ่งแบบเฮ็ด เสียงแอรอนตื่นแล้วเราก็เอาไปนอนว่างหั้นน่ะพี่น้อง น่าจะได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนอน ข้างนอกก็อันต้นไม้มันสิหักใส่เรือนบ่น้อลมแรงขนาดนี้ อันพวกเจ้าก็คงสิสบายดีเนาะข้อยก็สบายดีคือเก่าหั้นแหละแล่นหัวหมุนหัวฟูแหละแต่ละมื้อ <laughs> โอ้ย อันจะแม่นงานยากงานลาดงานหลวงหลายคักเนาะแต่ละคนก็ได้ อันตั้งแต่มาเฮ็ดคุณยูนี่ก็โชคดีอย่างหนึ่งคือได้เจอพี่ๆน้องๆนี่แหละเนาะค่ะเนาะ อันได้คุยกันเจอกันข้อยก็อันดีใจเด้อที่เจอพวกเจ้า พวกเจ้ามาเป็นหมู่ข้อย อันข้อยก็อันบางคนเพิ่นอาจสิบ่มักดอกอันอันข้อยบ่ค่อยมีสาระอิหยังมีแหน่บ่มีแหน่นะพี่น้อง <laughs> อันข้อยก็อันเป็นของข้อยจั่งซี้ล่ะแต่ข้อยจริงใจทุกคนเด้อค่ะ อันจั่งใดก็คบกันไปเนาะค่ะเนาะอีกห้าปีหกปีก็ว่ากันไปค่ะ <laughs> ได้หยังกินกันน้อเจ้าพวกเจ้ามื้อนี้บ้านข้อยบ่ายสามตอนนี้อีกชั่วโมงหนึ่งเจเดนก็สิมาแล้ว แล้วพ่อผัวก็สิมาคือกันผัวว่าอย่าอย่ามัวแต่คุยกับพ่อฉันเด้อเพิ่นว่าอันอย่าลืมเจเดนเด้เพิ่นว่าเออบ่ลืมดอกตั้งนาฬิกาตั้งนาฬิกาผัวก็ได้เออบ่ลืมดอกเพิ่นว่าอันย้านลืมลูกชายนะแบบว่ามันสิอ่อนอัวนะพี่น้องถ้ามีคนมาทั้งอันแล้วมีหมามานำหั้นนะเขาแล้วย้านลืมแอดเจเดนนะอันมื้อนี้ก็อันมาส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวสิเก็บบ้านต่อล่ะค่ะ อันอันแม่บ้านเนาะค่ะเนาะอันเฮ็ดงานแบบ <laughs> อันแบบตั้งแต่ตื่นจนนอนน่ะค่ะพี่น้องอ่าสิฟ้าวลงคลิปหั้นนะค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันสิอ่อนอัวนะมันสิลงบ่ได้นะค่ะ อันเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ